นั่นเลย
ครับ
หมดหมดให้เงี้ยแล้ว
อ่าครับก็อยู่นี่สองปีกว่าแล้วครับ ดีใจครับที่อยู่อยู่สาดีใจมาก มาทำงานแล้วก็บางเรื่องก็ไม่สบายใจก็ไม่มีใครครับจะแวบไปแถวห้องแนวเนาะ คุยกับครูวิพรมั่งครูยดามั่ง นะ
ไปจมจมจมแล้วก็ไป
ก็ไปจมจมจมแล้วก็ไปครับ
กระโถน
คือบางบางครั้งบางครั้งคนที่ไปเป็นกระโถนรองอีกคนนึงคือครูอัศนี
เออ
ผมจะเข้าไปหาแกก็คุยแกแกบอกใจเย็นหนูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจได้ประสบการณ์จากครูเรียนสาเยอะครับ มีประสบการณ์เยอะ แล้วบางเรื่องผมไม่คล่องเลยในเอกสารอย่างเงี้ยเอกสารกับครูยดาเป็นคนที่ สอน เอกสารทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นครูวิพร
ขนาดนี้
ขนาดอีกคนนึง นะครับ ก็ต้องขอบคุณครู ครูสระแล้วก็รวมทั้งถึงครูสิทธิ์ด้วยนะครับที่ให้ความรักความยินดีผมตลอดสองปี ครับถ้าว่างๆจะกลับมาเที่ยวเพราะว่าน้าน้าอยู่ถึงเหนือจะมาบ่อยครับ น่าจะมาบ่อย ครับน่าจะมาครับ
น้ำท่วมตรงไหนก่อน